ประชาชนชาวไทยคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันทหารผ่านศึก แต่จะมีกี่ศึกสงครามที่เราส่งทหารไทยไปร่วมปฏิบัติการเหล่านั้น และกลับมาได้นับว่าเป็นทหารผ่านศึกอย่างเต็มภาคภูมิ และทรงเกียรติอย่างสง่างาม ที่ผ่านมาไทยส่งทหารไปร่วมสมรภูมิรบ และดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนมาแล้ว สิบสาม ครั้ง มารู้จักสงครามเหล่านั้นกันค่ะ หนึ่ง สงครามสยามฝรั่งเศส สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามไทยฝรั่งเศส สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม การปราบปรามคอมมิวนิสต์ เหตุปะทะชายแดนไทยเวียดนาม สงครามชายแดนไทยลาว ติมอร์ตะวันออก สงครามอิรัก ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ และความขัดแย้งไทยกัมพูชา ซึ่งทหารที่ผ่านสมรภูมิรบเหล่านี้เราเรียกได้ว่าทหารผ่านศึก และได้รับสวัสดิการจากทางกองทัพตามชั้นประเภทของบัตรทหารผ่านศึก